โอเคครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับบนเซิร์ฟเวอร์เก่า ของ Dell OptiPlex รุ่นไหนวะนะ ตัวนี้ครับ
รุ่นอยู่ในตัวหน้ากาก
รุ่น PowerEdge T310 ซึ่งจะมีเซตเหล็กไว้ 3 ลูก ตัว OS นะครับจะทำการเปลี่ยนเป็น ฮาร์ดดิสก์ของ Western สีม่วง1 เทราไบต์3ลูก แบบนี้ครับ นี่ลูกเก่า เราทำการโคลน ด้วยโปรแกรม is up Backup เดี๋ยวมาดูว่า บูตขึ้นหรือเปล่าครับ โอเค เราเสร็จแล้วครับ กด finish ทำการ เปิดนะครับ โอเค ปิดเครื่องแล้วทำการถอดฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ นะครับ การใส่ครับเป็น racking แพ็คโอเคครับ ลูกที่สองใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ต้องใส่แล้วเหรอ ถอดให้ดูหน่อยดิ ถอดให้ดูหน่อย
เนี่ย
ใช่ อ๋อ นี่ยึดศูนย์ โอเค โอ้โห ต้องกดแรง
ไปไหนละ
อ๋อน็อตร่วงเฉยๆครับไม่มีอะไร
น็อตน็อตน็อต
นี่ลูกเก่าครับ โอเค มีการเทสเปิดครับ
อันนี้
อ๋อ นี่โค้ดลูกที่3ใช่ไหม
นะ อันนี้ตัว เสียบ SATA backup เขา
อ๋อ
ใส่เข้าไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Enter
Enter
เลือก เลือกโคนนะครับ โป๊ะ อ้าว
น่าจะแหละ
โบ๊ะ
โบ๊ะเจอแล้วครับ เลือกรูดลูกหลักวันนี้
โบ๊ะ ที่ศูนย์
ยึดศูนย์
อันนี้ต้นฉบับ
ต้นฉบับ ไปที่ศูนย์สำเนาไปที่ศูนย์คือวันนี้
สำเนา โบ๊ะ
แล้วก็รอยาว
ยาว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  เฮ้ยไม่อ่านน้องเหรออันไหน
ยังหมุนอยู่ใช่ไหม เหล็กอยู่ไหม
เวท อ่านอยู่แล้วเอา โอเค
มองเห็นสองลูกเลย
ลองดู
ไม่ใช่เหล็กนี่หว่า